สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 4 มีนาคมปี 68 นะครับ วันนี้ก็สายๆของวันอังคารนะครับเนาะ คลิปนี้จะลงแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ ส่วนรัฐบาลไทยลงไปแล้วนะครับเนาะ ช่วงเช้า คลิปแรกครับเนาะ ของช่องบ่าวสารคาม ของเซียนทวีนะครับเนาะ เซียนทวี เซียนทวี แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 มีนาคม ปี 68 นะครับเนาะ ลงไปแล้วนะครับเนาะ ใครเป็น FC เซียนทวีก็เข้าไปดูรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ถ้าใครหาไม่เจอก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะ คนข้างล่างซ้ายมือ ก็เข้าไปค้นหาได้เลย คลิปไหน คลิปเก่า คลิปใหม่มีหมดนะครับเนาะ รูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ ถ้าคลิปใครไม่เด้งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คลิปนี้ก็เป็นของฮานอยนะครับ ให้คอฮานอย ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทยก็รอไปอีก 2 อาทิตย์โดยประมาณนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนวลมาทำธุระที่ต่างจังหวัดครับเนาะ ที่บ้านนะครับเนาะ แล้วก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับเนาะ สวนสาธารณะแถวบ้าน พาออกกำลังกายก่อนนะครับเนาะ มีเครื่องเล่นออกกำลังกายริมสระน้ำนะครับเนาะ ริมบ่อน้ำ แล้วก็ให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับ เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ ดูธรรมชาติบ้านเราสะสมปนเปกันไปนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ นานๆมองหน้ากันนะครับเนาะ เน้นไปที่แนวทางดีกว่า จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ ดูธรรมชาติบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้ว วันที่ผ่านมานะครับเนาะ วันที่ผ่านมาเมื่อวาน วันจันทร์ที่ผ่านมา แนวทางสองตัวล่างครับเนาะ 55 สามตัวบนก็ 536 นะครับ ฮานอยรอบ 5 โมงนะครับ เปิดหัวมาพี่เขาก็เบิ้ลใส่เลยนะครับเนาะ หรือว่าเราไม่ชอบเบิ้ล เบิ้ลใส่เลย 55 กับ 536 55 เราไม่มีนะครับ 536 เราก็ไม่มีนะครับเนาะ 536 ของเรามีแต่ 46 นะครับ เสียดายครับเนาะ เราเกินไปแต้มหนึ่ง เขา 36 เรา 46 เกินไปแต้มหนึ่ง มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่าง08 3ตัวบนก็575นะครับ08กับ575เลขสวยครับ575 08กับ575 08เราก็ไม่มีนะครับเนาะ ไม่มี0สักตัว8ก็ไม่มีสักตัว575เราก็ไม่มีนะครับ เสียดายมาก ห่างไกลความเจริญนะครับเนาะ รอบ6 โมง ห่างไกลความเจริญเลย มาที่รอบ1 ทุ่มนะครับรอบ VIP นะครับเนาะ2ตัวล่างก็86 3ตัวบนก็460นะครับ86กับ460เสียดายนะครับเนาะ เราเด่น6เลยนะครับแต่86เราไม่มีนะครับเนาะเสียดายมาก เรามีแต่96เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะเสียดายมาก บวกเลขผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนาะ <laughs> 86กับ460นะครับ86ไม่มี60ก็ไม่มีนะครับเนาะเรามีแต่62 64 69นะครับเนาะเราเด่น6อย่างดีเลยเมื่อวานเสียดายมาก เมื่อวานไม่เข้านะครับเนาะ หงายหลังเลย2 วันแล้วครับเนาะ2 วันหรือ3 วันแล้วจำไม่ได้2 วันนะครับเนาะจำไม่ผิด ฮานอย จับทางไม่ได้นะครับเนาะ เฉียวไปเฉียวมานะครับเนาะ ไม่โดนสักที86น่าจะเป็น96ให้หน่อยนะครับเนาะ เกินไปของเราเกินไปแต้มหนึ่งนะครับ เหมือนรู้เลยครับเนาะเหมือนรู้เลย วันไม่มีโชคไม่มีดวงจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมครับเนาะลงให้แนวทางเหมือนเดิมหรือใครจะชมไปก่อนก็ได้นะครับเนาะว่าให้มันกลับมาก่อน ค่อยลงทุนก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากันเอาที่สะดวกครับเนาะลงให้เป็นแนวทาง วันนี้เด่น3 <coughs> วันนี้เด่น3เด่น0นะครับ เด่น3เด่น0จับคู่นะครับ20 30 32 34 35 50 52 54ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่น3เด่น0จับคู่20 30 32 34 35 50 52 54นะครับ8คู่ก็ให้เน้นไปที่50 30แล้วก็35นะครับ50 30 35 3คู่นี้นะครับชอบที่สุด ก็มาที่ชุด3ตัวนะครับมี4ชุดเหมือนเดิม มี250 230 235 254นะครับ4ชุด 4ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ 250 230 235 นะครับ 3 ชุด ชุด 3 ตัวนะครับเนาะชุดเดียวกันนะครับกับชุด 2 ตัว ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ วันที่ 4 มีนาคมปี 68 นะครับ เดือนนี้เดือนเกิดบ่าวสารคามนะครับเนาะ ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเนาะด้วยกันในการเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ขอให้อย่าลืมตัวทดนะครับเนาะขอให้คำนวณแม่นๆใจบวกอย่าลืมตัวทดอย่าให้ บวกเลขผิดนะครับเนาะ จะได้มีตังค์ใช้ด้วยกัน ก็ เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้านะครับเนาะ วันนี้มี50 30แล้วก็35นะครับ50 30 35 3คนนี้ชอบที่สุดนะครับ แต่ถ้า FC ไม่ชอบด้วยก็ ดูคู่อื่นได้เลยครับเนาะ คนเราชอบไปเหมือนกันว่ากันไม่ได้ครับเนาะ ถ้าไม่ชอบบ่าวทำคัดให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยชอบ52 32มากกว่า หรือ34ก็ได้ก็เลือกไปครับเนาะ เพื่อบ่าวสามคัดไม่แม่นครับเนาะ คัดเอาได้เลยแต่ถ้ามีตัวชอบก็ข้ามไปก่อนครับเนาะก็ชมความบันเทิงไปถ้ามีตัวชอบนะครับ ฮานอยมีทุกวันครับเนาะไม่ต้องใจร้อน นานๆใจเย็นๆครับเนาะใจเย็นชอบวันไหนชอบถูกตาถูกใจค่อยขึ้นเวทีครับเนาะ ค่อยลุย แต่ถ้าขี้เกียจรอ ลุ้นปากเปล่ามันไม่มันก็จัดไปครับเนาะเลือกเอาได้เลย ถ้าชอบแบบตามบ่าวสารคามก็3คู่อย่างที่บอกนะครับก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะถ้ามีเวลาบ่ายๆก็ บ่ายๆหรือเย็นๆจะลงจากทางบ่าวสารคามให้นะครับเนาะบ่าวสารคามคัดได้แล้วนะครับเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ